ก็สวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Home Sweet Home Survive นะครับ แม่เราก็กลับมากันอีกครั้งใน part ที่สองนะครับ เรามาเจอกับใครนะครับ เจอกับหนุ่มแว่นหน้ามนนะ หนุ่มแว่นหน้ามนพร้อมกับไหอีกห้าใบอะมายังไงห้าใบ อ๋อ เมื่อวานนะครับ เขาว่าเขาปิดเซิร์ฟเกือบทั้งวันเลยนะ ก็ทำให้มีของชดเชยมาก็คือหม้อห้าใบนั่นเอง ซึ่งผมแบบโอ้ my god ห้าใบนี้เราจะทำอะไรดี ต้องลองเปิดกันแล้วไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับ ว่าห้าใบนี้เราจะได้อะไรละกันนะแหมผมนี่ลุ้นมากเลยนะครับ หม้อนี้หม้ออะไร แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยสักนิดหนึ่งนะ รู้สึกว่าเล่นภาษาอังกฤษเราอาจจะงงๆนะครับ เพราะฉะนั้นขอภาษาไทยดีกว่า มันคงจะดีกว่า เพราะมันเป็นเกมภาษาไทยเนาะ อ๋อ มันคือหม้อละโมบนี่เองนะครับ ผมก็เข้าใจอย่างเดียวว่ามันคือหม้อนะ มันคือหม้ออะไรไม่รู้ มันเขียนว่า pot นะ แหม พอเป็นภาษาไทยปุ๊บนี่รู้สึกว่า อืม ผมชอบในส่วนของชื่อมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาลองเปิดกันดีกว่านะครับ ว่าหม้อละโมบนี่มันจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า item list เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วกันนะ โอ้โห มีมหาเทพ มีราชอ หายอก มีข้อ โอ้ แต่ถ้าเป็นแบบเกลือนี่คือแบบผมกรี๊ดเลยนะ ผมอยากได้ skin นะครับ เอาเป็น skin ข้างบนได้ไหม ผมอยากได้ มองไว้ มองไว้ว่าคือ skill regen อ๋อ มหาเทพ โอเค เปิดหม้อแรกก่อนเลยแล้วกัน หม้อแรกเราจะได้อะไร เอ้า เกลือ <laughs> หม้อแรกก็เกลือเลย เอ้ย ขอมันดีๆหน่อยเถอะ เอ้ย ขอให้มันดีๆ นะ ทองจงออก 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 ออกไหม เกลืออีกแล้ว อุ้ยเค็ม อุ้ยบอกเลยว่าผมเค็ม <laughs> อุ้ยโคตรเค็มเลย อีกสามหม้อ เอ้ย เราจะทำอะไรดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้สูตรนะนะโมนะโมท่องนะโมสามจบดูนะครับนะถ้าลองท่องนะโมสามจบแล้วถ้ามันเปิดออกเปิดของมาแล้วได้ของดีนะครับ ผมก็จะดีใจมากเลยนะ โอเคโอเคนะโมนะโมนะโมพุทธายะนะครับสามจบนะท่องในใจนะ ผมท่องเสร็จแล้วล่ะ <laughs> โอเคเราเปิดดูแล้วกันนะครับ หวังว่าจะรอบนี้จะไม่เกลือนะ เฮ้ย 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 skin แต่ว่ามันจะเป็น skin ธรรมดา skin ไอเด็กแว้น แค่ขี้มูกอีก ดีไหมวะ ไม่น่าดีนะ น่าจะเป็น skin ธรรมดา ธรรมดา หรือเปล่า เดี๋ยวดูสิดูสิ ใช่ skin ธรรมดา ก็คือเกลือนะครับ <laughs> อ้าผมได้เกลือผมเกลือมาสามหม้อติดแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าเจ็บใจ อันนี้อะไร โอเคโอเคผมไม่อยากได้ ว้าย หม้อถ่ายแล้วหม้อละโมบนะ เป็นกาชาที่เกลือ นะ บอกเลยว่าเกลือ โอเคเปิดอีก เอ้ยอันนี้อะไรเอ้ยฮะ amulet คืออะไรอ่ะ คุณเก็บ amulet ได้หนึ่งอัน What amulet คืออะไร แต่ที่รู้คือหม้อใบหนึ่ง <laughs> หม้อใบหนึ่งมันสองร้อยสิบแล้วครับ แพงโคตรเลยแล้วคือ <laughs> ผมไม่อยากพูดมากนะรู้ว่ามันแพง นะเขี้ยวหนุมานเนี่ย โอ้โหเรามีเหล็กไหลนะ โอ้ดูร้านค้าดูลองไปดูร้านค้าดูนะเดี๋ยวคุณจะรู้ อ๋อ ถ้าเราเก็บเหล็กไหลได้ครบนะเราสามารถเอามาแลก skin ได้ อ๋อถ้าดูร้านเขี้ยวหนุมานนะครับ คุณดูคุณดูนะ ถ้าผมซื้อเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย นะดูดิผมจะได้เท่าไหร่ อันนี้ผมขอมาดู Steam นะมันทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ ซึ่งอ่าคงไม่ซื้อนะครับนะผมก็ได้แต่ปล่อยวางไปนะครับแหม ไม่ไหวไม่ไหวนะโอเค เราก็ได้ skin อะไรมานะ skin เด็ก ไม่เป็นเด็กอะรู้สึกว่าเป็นเด็กนะ แต่ว่ามันไม่โผล่ให้มันไม่โผล่ให้เห็น โอเค ตอนนี้เราจะเล่นใครดีเราก็เล่นติมเหมือนเดิมเลยแหละเราเป็นคนชอบติมนะมีทักษะการเรียกนะเมื่อถือไอเทมเป็นเวลายี่สิบห้าวินาทีจะเสกมีดอะไรเนี่ย มีด นวโรทะ หากปาถูกผีจะทำให้ผีสตันชั่วคราว โอ้มีทักษงทักษะนะครับ อุ้ย โอเค นะ ผมจะเล่นเป็นติมโอเคเดี๋ยวเราลองเล่นกันรอบแรกเลยแล้วกันนะเข้าเกมก่อนเลยเข้าเกมแบบไวๆนะ ตอนนี้ผมเจ็บปวดมากนะหม้อละโมผมมันทำให้ผมเจ็บปวดมาก เจ็บปวดจนแทบเจียนตาย โอเค เราก็มาอยู่กับหนองน้ำอีกแล้ว หนองน้ำเจ้ากรรม กล่องอยู่ไหน หากล่องหากล่อง ลงมาก็เลือดลดเลยตู อ้าวเปิดซะ อืมไม่น่ารีบ อ่ากระถางธูป หาที่บนจ้ะ ตรงนี้ไม่มี ตามมา เดี๋ยวก่อนดูก่อนอยู่ห้องไหน ห้องนี้ป่ะ นี่อ่ะ มันเขาได้คีย์มาเราก็มาเรียก ไอ้หุ่นนี่ลงซะ แล้วเก็บต่อ ปักต่อเลย
สพเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโจปิยะขัคคังทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติปะกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวทิสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโจปิยะขัคคังทรปตังทิสวาสพเพยขาปลายันติปะกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเวทิสวาสพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาตาโจปิยะ
อือหือเกือบ perfect ต่อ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  ให้เพื่อนล่อไป อืมมันไม่กลางนะ สงสัยผมจะตาล้านะฮะ เอาเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ ถ้าได้อันนี้ก็มันจะง่ายละ มีคนตายมีคนตายไปเอาก่อนคนตาย ไม่รู้ละ งานนี้เพื่อนต้องมาก่อน แต่กดชิปมันก็เหนื่อยง่ายเหลือเกิน เอา อัญเชิญ อัญเชิญน้องน้ำมนต์ อัญเชิญน้องน้ำมนต์ ไปละ เหมือนเวลาเก็บวิญญาณเนี่ยผีมันจะตามมั้ง ใช่ผีตาม ผีตามผีตาม เอ้า เรียกซะตรงนี้เลยละกัน ใช่ไหมเออเวลาเก็บวิญญาณวิญญาณนะผีตาม สังเกตหลายรอบแล้ว เก็บก๊อตคีย์ตรงนี้ไปกัน แล้วก็อันเนี้ย มันต้องใช้เอ๊ะ ต่อหรอกเดี๋ยวขอป้องกันเก็บไว้ตรงนี้แหละ มีเข็มฉีดยา สวดให้เสร็จก่อน
พุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวากสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวากสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมทิสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสะ
อือหือเกือบได้เกือบได้ สวดสวดไปสวดไป ตีน คุณตีน อือหือไม่ไม่ครบเลยจังหวะ ไม่ perfect เลยอะครับ ทำไมไม่ perfect เลยอะ สวดไป perfect ครั้งหนึ่ง เกือบดี มันจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้วนะ พี่พี่เล่นโผล่บางงี้
พุทธยะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวากสาตุสาวุธัง
ผมก็ตกใจเลยพี่ จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว เออเสร็จตอนท้าย
เทสา เมทิสวาสเพยขา
ปัก จึก โกรธใช่ไหมโกรธใช่ไหม อุ้ย สองอันเลยเหรอ อย่าหากล่องก่อน กล่องอยู่ไหนอะ กล่องอยู่ไหน จะบอกกล่องอยู่ข้างล่าง กล่องล่างเปิดหมดแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเหลือเดียวละ ไม่ได้ กล่องอีกอันอยู่ไหนอะ นี่ชุบชีวิต นี่อะ เจอละ ขอให้เป็นกระถางธูป ขอให้เป็นกระถางธูปเถอะวะ อืม นั่นแหละไปบูชาจ้ะ บูชาบูชารัตนตรัย ไปแล้วลูกเพ่ อ่ะ ฝากไปเก็บวิญญาณหน่อย ขอปักตรงนี้หน่อย เอาให้มันเสร็จ อืม ผีเบลตรงนั้น ทำไมเราเห็นมันอะ ปะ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 ไปช่วยก่อน สวดสิสวด คราวนี้เราหาเหลืออีกกล่องนึงอะที่เป็นมีดอะ อยู่ไหนคะเนี่ย อ๋อวิ่ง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  วิ่ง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 ได้ของแล้ว มีดอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ ปักไว้ก่อน แล้วก็มาเอา อันนี้ ยานเผื่อไว้ใช้ ไว้กันผี ปะสวด
ยมภาธนาภคาสัจจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ตัวลาผีโดนกับดักอ๋อ
ตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสัพพสัวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสนะยานาวุธังอิเมติสวาสัพพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภคาสัจจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
เป็นอย่างนั้นนั่นเอง อือหือ perfect
ตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสัพพสัวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสนะยานาวุธังอิเมติสวาสัพพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภคาสัจจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
อือหือ เอาไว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  ไม่ perfect อะ อืมเสียเสีย self หมดเลย
ตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสัพพสัวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสนะยานาวุธัง
ไปอีกนิดเดียว
สวาสัพพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภคาสัจจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
ทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ กัดฟันแล้วนะ
ตังทิสวาสัพพยกาปลายันติสัพพสัวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะทุสังวุธังยามาทัสสนะยานาวุธังเมติสวาสัพพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภคาสัจจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
อ่า perfect เฮ้ยเคยชื่นใจอันหนึ่ง มันค่อยชื่นใจหน่อย
ตังทิสวาสัพพยกา
นั่นแหละปักจ้าเรียบร้อย ผีกระโดดแน่ กับดัก กับดักเหรอ เราจะฟันผีอ่ะเดี๋ยว เราไม่มีอะไรจะสู้อ่ะ อุ้ยวิ่งอยู่ข้างเลย อุ้ยเดินผ่านเลย มา ต่อยผี
โดนไม่เจอเจอแต่ผี
ต่อยผีต่อยผีเออ เรามาต่อยผี ต่อยปิดท้ายด้วย เย้ เรากำจัดผีได้ ผีถูกกำจัด มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ยทีมเวิร์กดีจริงๆอะ ผี ผีโดนโดนลุมตบตอนท้ายเรา เราไปฟันดอกสุดท้ายปัก นอนเลย <laughs> กำลังโหลด อย่าค้างนะ กำจัดผีได้ค้างนี่กูโกรธเลยนะ ก็หลังจากที่เราได้ฆ่าเบลมาแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนคงเห็นแล้วว่ามันค้างนะครับ ผมก็ได้แต่เศร้าใจนะครับที่ไม่ได้เห็นสกอร์ตัวเองนะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับงั้นในสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกับ อ่า Home Sweet Home กับผมนะครับแนว Survivor นะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับนะก็อย่าลืมกด ไลค์คลิปนะครับหรือกด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย